ครับอนงค์2ครับเอสครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
อ๋อ คือจริงๆแล้วยังไม่พูด ขอบคุณทุกคนที่มาแล้วครับคือจริงๆแล้ว พอจบ
ยัง
อนงค์ไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดถึงตัวละครจริงๆไม่ได้คิดถึงไอ้พวกนี้นะครับคิดถึงตัวละครคิดถึงโจอนงค์คิดถึง ไอ้ก้องอะไรเงี้ยก็ เลยคุยกับทีมเขียนบทแล้วก็ มันมีบางอันที่เราเคยคุยกันไว้แล้วมันสามารถเป็นภาค2ได้เราก็เลยพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เลยกลายเป็นภาค2ในวันนี้ครับ
แล้วพอจะแง้มๆได้ไหมคะคือในภาคแรก
มันจะเดินเรื่องยังไง
มันจะค้างคา
อนงค์ตาย
ยัง
อนงค์ตาย
อยู่แล้ว
spoil ได้ครับ นิดหน่อยคือตอนนี้ในภาค2เนี่ยแต่ละคนจะไม่ได้เล่นเป็นบทเดียว จะเล่นหลายๆบท
รับสองแรง
ใช่ครับสองแรง
คูณสองคูณสอง
แล้วทำไมถึงต้องเป็นนักแสดงทีมเดิม
เพราะว่า
คนอื่นไม่ว่าง
เพราะว่าเคยบอกว่าจะเอาคนอื่นเล่นแล้วไอ้จีขับรถมาบ้านแล้วเอาปืนมาขู่
ผมวางบนโต๊ะเลยพี่ ทางเลือกเป็นของพี่
ไม่ครับก็ เราคิดถึงนักแสดงคิดถึงตัวละครแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่คนดูจำได้แล้วคิดถึงอยู่แล้วแล้วก็เขาก็เล่นกันดีนะ เล่นกันดีตั้งใจเล่น บางคนน่ะไม่ตั้งใจ
อยากว่าพี่
โอ้โห พูดไงไม่ให้ spoil อ่ะ
โอ้มันจะแบบ
เฮ้ย
ยังไงอ่ะ
ไม่ spoil
เขาไม่ได้เล่นเป็นบทเดียวเขาเล่นหลายบท เล่นเป็นหลายบทอย่างจีเหมือนกันจีเล่นหลายบท
ไม่แบบอื่นเล่นเลยเหรอครับถ้าเล่นสองคนแบบ
อันนี้ก็ทุกคนเลยครับทุกคนเลย
เอาแล้วฝนนะฝน
กดนางเอก
จริงค่ะเพราะว่าตอนแรกหนูบอกพี่เอสว่าทำไมไม่ให้หนูเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เบื่อบ้างหรออะไรอย่างเงี้ย ไม่เบื่อบ้าง ไม่เบื่อแบบไม่เบื่อทำไทยบ้างหรอเป็นนางเอก
อย่างนี้แจ็คก็ต้องเป็นพระเอกอีก
อะไรนะครับ
แต่คนที่ฝนจะเป็นนางเอกเราเป็นพระเอกแทนจีไหม
แล้วแต่คุณเอสเลยครับ ไม่ได้หมดได้หมดแต่ชอบดูจีกับทำไทยเขา ไซส์คอกัน
มีไซส์คอ
มันมีด้วยเหรอตอนนั้นอ่ะ
ก็คือจากภาคแรกมันประสบความสำเร็จมากพอภาคสองเราคาดหวังไหมคะ
คาดหวังที่เราทำงานแล้วคาดหวังคือผมอ่ะ คุยคือคนที่ดูในโรงภาพยนตร์ก็ชอบกันนะครับแล้วก็มาดูเยอะแล้วคนที่ดูในแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็ชอบผมหวังว่าคนที่ไม่ได้มาดูในโรงครั้งที่แล้วจะมาดูในโรง ว่าถ้าเขาชอบนะครับแล้วก็ ผมรับรองว่ามันจะไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็จะแบบว่ามีความตื่นเต้นมีความน่ารักแต่ว่ามันจะมีอะไร twist ที่เรานึกไม่ถึงแน่นอน
ครับจีบ้างพี่
จี
ครับผม
จีกระโบ
จีการกลับมา
เข้ามา
เอาไป
พูดอะไรก็กลัวจะ spoil ไปหมดตอนนี้ครับ
ถ้า spoil มันจะหยิกก้น
อุ้ย อยากเห็น
ความรู้สึกได้กลับมาหลายคนเรียกร้องแบบ
ไม่ spoil แล้ว
เอ้ย เต
ไม่ต้องสับแล้วมึง
ครับผม
เอาไป
อ่ะเอาเลยโบ
เอาเขาถามพี่
เป็นยังไงบ้างกับเรื่องราว คุณอ่านบทแล้วคุณรู้สึกยังไง
Amazing
Amazing Thailand
ว้าวว้าวว้าวต้าเลย แบบว้าวสุดๆบอกเลยว่ามีอย่างนี้เลยอ่ะหวยออกเลยอ่ะ มีเลยอ่ะ
คือหลายคนอ่ะตั้งคำถามว่าเฮ้ยภาคหนึ่งอ่ะ มันจบไปแล้วไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอะไรมาเล่าต่อในภาคสองอะไรอย่างเงี้ยก็มันอาจจะไปไกลกว่าที่ทุกคน
เออ
ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว spoil
มีขุดดินอีกไหมคะ จะได้แบบ
มากกว่านั้นดีกว่า
มากกว่า
อ๋อ ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ แบบว่า แถลงตัวเองนึงได้ไหมครับ
ยังไม่มีใครพูดขุดทองเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คือผมกินอกไก่ไข่ต้มมานานมากภาคหนึ่งครับแล้วพอปิดกล้องอ่ะผมก็กินทุกอย่างที่ขวางหน้า สิ่งที่เคยมีในภาคหนึ่งอาจจะไม่มีในภาคสอง ดังนั้นอย่าคาดหวังครับผม
เดี๋ยวจะเป็น
ต้องการไหมครับ
เดี๋ยวจะมาแก้ร่างไง
อุ้ย น่าสนใจ
คือน้ำลายเหมือนเดิมภาคนี้
อุ้ยอาจจะไม่ได้กินน้ำลายนะคะ
จริงๆตอนแรกอ่ะ ผมคิดจะทำใช่ไหมแล้วก็จะเริ่มเขียนบทแล้วก็แบบเอ๊ะ ถ้าโบมันไม่เล่นเนี่ย เราคงทำไม่ได้ก็เลยไลน์ไปหาโบว่า โบจะมีภาคสองโบเล่นไหม โบบอกว่า ค่าตัวเพิ่มไหม ไม่พูดเล่น
ได้ก็พิมพ์ตอนไหนวะ
โบบอกว่าเล่นครับพี่
ใช่
อันนี้คือคิดแล้ว
แค่ไม่คิดเลยค่ะก็คือตอบตกลงเลยเพราะว่าอนงมันต้องเป็นโบเมลดาเท่านั้น
อ๋อถ้าไม่รับเล่นก็จะกลายเป็นเลดี้เหรอ
แล้วไม่ใช่แค่คนนี้นะไม่ใช่แค่อนงแต่เข้าคนนี้และคนนู้น เข้าหมดอนงจะเข้าทุกคน
อย่างเมื่อกี้พี่เอบอกว่าโบต้องเล่นหลาย character มันมี character อะไรบ้าง ที่รู้สึกว่าไม่เอาที่รู้สึกว่าต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อม
หนูว่ามีเจ็บตัว มีเจ็บตัวแน่ๆ
ผมเลี้ยงด้วยลำแข้ง
ครั้งนี้ไม่ขุดดินแล้วให้มาขุดโบ อย่างนี้เลย
สิ่งที่ไม่จะ spoil อะไรได้บ้าง
ไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้
เอาเป็นว่ามี scene action โบมันต้อง
อุ้ยอย่าพูดอุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นหนูแค่บอกว่าเจ็บตัวก็โอ้โห
ยังไม่มีเรื่องย่อเลย
ไม่รู้อะไรเลย
เขาไม่ได้อะไรกันเลย
อ่ะไม่งั้นฝั่งสองคนนู้น
MVP เข้ามา MVP
ไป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 
เล่าให้ฟังหน่อยว่า
กลับมา
ไม่ตอบว่ายังไม่ได้อ่านบทฮะ
มีบทแล้วเหรอ
พี่รู้บทกันได้ไงเนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับภาคนี้ครับ
เป็นไงบ้างพี่
เป็นภาคที่เรา ต้องชอบแน่นอน เพราะว่า อากงเรื่องนี้เนี่ยเป็นอากงที่แบบว่าออกมาแล้วเรื่อง หนังโป๊หนังโป๊อากง คือต้องบอกว่าอนงเรื่องนี้เนี่ยคุณเอสเนี่ยเขามีความแบบ เซอร์ไพรส์ครับสำหรับใครที่ดูภาคแรกแล้ว หรือใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยที่พี่เอสบอกเมื่อกี้นี้เนี่ยถ้ามาดูเนี่ยมันมีความกลมกล่อม แล้วก็รวมถึงแบบ character แต่ละอันเนี่ยเราอยากอาจจะบอกมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไป spoil ครับ แล้วก็คุณเอสเขาตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเขามีแบบทั้งปฏิบัติธรรมมีแบบไป หมายถึงว่าบนแบบหลาย ๆ อย่าง
ไปดูดวง
ไปปฏิบัติ
เห็นบอกว่ารายได้ดีนี่วิ่งตามที่แบบแก้บนใช่ไหม
วิ่ง150 รอบ
ใช่
50 กิโลครบแล้วครบแล้วไม่ครบแล้วครบแล้ว
เรื่องนี้กะวิ่งกี่รอบครับคุณเอสครับ
วิ่งเยอะที่สุดเท่าที่จะวิ่งได้เลย
นี่
คุณทางก็นางเอก
เมื่อกี้ปล่อยให้นางเอกตัวปลอมมาคุยกันไปสักพัก ไม่อยากแทรกเท่าไหร่ ไม่รู้กังวลอะไรกันเพราะว่าบท love scene ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ผมอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ได้พูดเล่น
ทำไมนะงงเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้คุณจะเปียกเยอะเลยนี่ใช่ไหมคะ
ไอ้นะ
คุณจะเปียกเยอะเลยใช่ไหมคะเรื่องนี้
เปียกตั้งแต่พามพรมขา
ผมลงกูบ่อย
ไอ้พามบอกพามพรมหัวไม่โดนหัวเลย
ของแรง
อนงโกรธ
สำหรับท่านผู้ชมภาคแรกที่จิ้นธามไทกับจีภาคนี้เราจะตอบสนองให้มาก
โอ้ยเต็ม
เหรอ
สาววายสมองไหลสาววายสมอง
จีเลยจีเลย
อ่ะแล้วโบทำอะไรเขาจูบกันนะเราทำอะไรในเรื่องอ่ะ
ก็ยืนอนงหลอกไม่เก่งจัง
ว่าได้ติดตาม
ขยับมาก่อนอ่ะแป๊บนึงอ่ะสไตล์กินโบ
ได้ค่ะ
คุณฝนเป็นไงคะนักแสดงท่านหนึ่งวันนี้
ค่ะก็ดีค่ะก็ได้ค่ะ ตรงกลางกับนางเอกเหรอ
ใช่
ค่ะก็ดีค่ะก็ฝากอนงด้วยเพราะว่า
ไม่ได้ฝาก
ยังไม่ฝากเหรอ ไปร่วมงานก็ดีใจอยู่แล้วเพราะว่าพี่เอ็ดก็ต้องแบบว่าเขาปั้นทุกคนได้แบบว่าดังเป็น100 ล้านก็ต้องเป็นแบบนะเราต้อง
ภาคนี้พูดกี่ประโยค
ภาคนี้เราพูดอยู่3 ประโยคภาคนี้พูดหรอค่ะ ก็ยังดีค่ะก็ยังดีค่ะแต่ว่าภาคนี้ได้ทำอะไรหลายอย่างมากลองดู
อย่างพี่เอสเป็นไงครับเราจะมูเตลูยังไงบ้าง
อ๋อจริงๆแล้วจริงๆผมไม่ได้ไปมูกับใครนะครับผมแค่สัญญากับตัวเองคือถ้าวิ่งได้อย่างภาคหนึ่งเนี่ยก็คือล้านละ1 กิโล 1 กิโลกรัม กิโลเมตร ก็คืออันนี้ก็ถ้าสมมติว่าได้มากขึ้นเลยผมยินดีที่จะวิ่งได้ถึง500 600 รอบได้เลย
จริงๆเรามีการแสดงไปแก้บน
ผมวิ่งกับจีมา จีวิ่งกับผมมาแต่จีไปวิ่งไอ้กิโลสุดท้ายอ่ะ
ครับ
ทำไมกังวลมากตัวถึง
เรียบร้อย
ต้อง
ไม่แข็งแรงมาก แค่ผมมีคำถามเวลาคนดูเรื่องนี้เสร็จจะถามว่า ลบรอยสักผมทำไมดีกว่า
เฮ้ย spoil
โอ้รู้มากรู้มากเลยมั้งเนี่ยลบรอยสักกูทำไมเนี่ยจบแล้วมั้งเนี่ยเรื่องเนี่ย โอ้โหใครก็ได้ที่ไม่มีรอยสัก
ไม่ได้ไม่ได้
เอามาอีก
คือถ้าไม่ใช่ทำไทยผมไม่ทำเลยไง
เดี๋ยวทำเช้าถึง
โอ้โห ไม่มีผมก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ย
มาอย่างเท่นะ
สักมาตั้งนานอ่ะเต็มตัวเลยอ่ะลบทำไมงงเป็นคำถามที่ถามมาตลอด
อ่ะพี่เอส
เราจะไปดูเมื่อไหร่
ก็
เดี๋ยวนะพี่
โอ้ยถูก นั่นไง ครับขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับวันนี้ดีใจมากที่เป็น วันที่เราจะเริ่มโปรเจกต์ อนงค์2นะครับ ซึ่งจะเปิดกล้องต้นเดือนพฤษภาคมแล้วก็ฉาย30 ตุลาคมนะครับ ภาคนี้จะสนุกกว่าเดิมครับจะน่ารักกว่าเดิมอนงค์ของเรานี่ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆเลยเพราะเขาจะทำอะไรเยอะแยะที่เราคาดไม่ถึงนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากนักแสดงฝากภาพยนตร์เรื่องอนงค์2ด้วยครับผม ครับ
เหนื่อยแน่ๆครับ
กูเนี่ย